ซ้อนสองครับผม อุ้ยใส่งามๆพี่น้องเอ้ย อุ้ยสุดยอดเลยป้า อุ้ยอ้วนแห้งอ้วนแห้งติดตามครับผมปลดก่อน
หอมครับผม จีหอมจีกระเทียม เฮาสิตำป่นจิ้งหรีดครับผมแซ่บๆมื้อนี้
แมงเราทำงานแล้วครับ ติดกระโปกปากอุ้ยย่านรุดอยู่พี่น้องเอ้ยบักใหญ่เลย
สวัสดีครับผม มื้อนี้พบพ้อกับทีมงานอีสานออดหลอดอีกคือเก่าครับผม หาปลาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้มันช่วงปลาเขาไหม้ปลามัน เริ่มมันแล้วล่ะแต่บ่ฮู้ว่าสิมันส่ำใดเด้อ หรือสิ มาตามหาปลาคู่มื้อ จักมันจังไดดอกเดียวนี่ อยู่บ้านเขาก็สงสัยแล้วมื้อใดก็ไปตับไปใส่ปลาใส่ปลาพุ่นน่ะ มันสิจังไดดอกติดตามมึงพี่น้องนี่ บ่าวอีสานครับผม
สวัสดีครับผม
เพิ่นได้อันแมงสะดิ่งมานำเพิ่นว่า จิหลีดหรือสะดิ่งก่อน
จิ้งหรีด
โอ้เออใครอยู่กันสะดิ่งมึงเสร็จ
เนี่ยมันคือไตขึ้น
มันบ่ไต่ลง มันก็ไต่ขึ้นแล้วนี่เพิ่นสิใส่แมงนี่ก็นำขี้กระเดือนนำเพิ่นขุดขี้กระเดือนบ่ได้หลายพี่น้อง แต่ว่าก็สิได้ใส่อาศัยน้ำเพิ่นนี่ดอกงวดนี้ก็ได้ เอาสิใส่เบ็ดโซนใหม่ครับผมแก้มือมื้อคืนนี่ โอ้ย กลายเป็นโจรเลยมื้อคืน บ่าวอีสานได้เป็นพระเอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้ปลาคอใหญ่สองตัว ลุงแบงได้ปลาคอน้อยสองตัว ติดตามมึงครับหมายใหม่ มาสองคนมื้อนี้
เป็นบ่าอยู่สองคนนะครับ
เป็นบ่าสองคนครับ น้ำป้านี่เขาพากันนอนอยู่เฮือนห่มผ้าห่มแพรตุ่ม ผ้าห่ม เจ้าของแล้วมันหนาวอยู่ทงพี่น้องเอ้ยกันจังซี่ละมันนอนเฮาคันบ่หามันก็บ่ได้กิน คันไฟบ่ถือหัวอันแสงตาเนี่ยมันก็นอนบ่หลับครับผมติดตามมึงเด้อพี่น้องเด้อใส่เบ็ดกันครับ ใส่เบ็ดสูตรเก่าครับผม ขี้กระโลยคือเก่าพี่น้องเอ้ย ใส่เบิ่งไม้นี่คือสิไข่แน่อยู่ดอกครับ น้ำมันก็งามอยู่ น่าจะมีปลานะพี่น้องเนาะ แถว บ้านหนองแคนครับผม มื้อนี้ เหยื่อบ่หลายพี่น้องเอาประหยัดแน่ เริ่มนี่ตัดอีกได้หลังหนึ่งครับผม เดี๋ยวติดตามเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวสิใส่พี่น้องมึงกันจักหลังสองหลัง จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตชาวไร่ชาวนาบ้านนอกบ้านนาเฮาหาอยู่หากินจังซี่ล่ะครับ ใส่เบ็ดใส่ มองใส่ตึกแหกินนี่ล่ะ ตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮาหากินได้ก็หาไป ก็ได้พอได้ ประหยัดทุนไปแน่ ได้กินได้ขายได้ทาน เป็นว่า เหลือกิน เหลือกินเหลือทานเฮาก็ค่อยจังขายแจกพี่แจกน้องไป นี่นะครับผม ใส่แบบนี้เอานอนลงเลย สูตร เดิมครับผม บ่าวอีสานอยู่ทางพุ่นละครับผม อันสิใส่ตรงกันขึ้นเมื่อนี้แล้วก็อ้อมไปพุ่นละครับ ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ค่ำแล้ว ติดตามมาครับผม ยามแมลงค่ำคอยลงมา ไปเป็น ข้าวเขียวงาม เหลืองหม่องเหลืองก็เหลืองล่ะหม่องเขียวก็เขียว บรรยากาศสุดยอดเลยครับผม ค่ำแลงมาบ้านนอกบ้านนาเฮา โอ้ ขี้ฟ้างามครับ โอ้ ยังอยู่ เอาละครับผม ใส่มาประจบกันอีกแล้ว หนีจากไกลกันบ่ได้หรอก ค่ำละ สองคนไปนำกันนี่แหละครับ บัดกันแท้เดียว สลับกันไปเลยพี่น้องเอ้ย บัดเบิ่งไผสิเป็นไผ ติดตามครับ เบ็ดก็ยังหลายอยู่ แต่ละคน จนค่ำจนมืดเลยยังได้แล้วอยู่
เหลือ 70 หลังพุ่น
พุ่น โอ้ เพิ่นเอามาตั้ง 200 ของผู้เฒ่า 120 มื้อนี้ครับผม
120 หรือ 320
โอ้ 120 ติดตามมาพี่น้อง เดี๋ยวใส่แล้วย่ำกลับขึ้นพร้อมกัน เอาละครับ ทำงานแล้ว นั่นของบ่าวอีสาน นิ่ง งามๆ ครับ งามๆ โอ้ย สุดยอดครับ งามๆ พุ่น ของคนหนุ่มมันนิ่งติ้งลิงอยู่พุ่น เสยปั้นหมาโตด
มันหากินตัวใหญ่
นี่ของคนเฒ่าทำงานแล้วครับผม เฮาใส่เหลือเบ็ดเหลืออยู่แล้วครับ แต่มันเบิดหม่องใส่แล้ว เฮาสิย่ำกลับครับผม ติดตามครับ แต้มที่ 2 แล้ว
นี่ครับ แมงของผมใส่โต๊ะกงขามกันครับ นี่ ใต้คอเลาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยังบ่ทันตายพี่น้อง โอ้ย จังกึ่ง
งามบ่ งามบ่
งามแฮงลุงเบงเอ้ย โอ้ย
นี่ล่ะ
นี่
โอ้ย จังซี่เลยแหมป้า เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา มันสิหลุด
เอา ลุงเบง ของลุงเบงถือเลยทั้งบุตรไป
แม่นบ่ โอ้ ตัวใหญ่บ่เนาะ
เบ่งแฮงอยู่ดิ
บ่ โอ้ย ใหญ่ ใหญ่อยู่ บ่ปานใด ติดตามมาครับ อู้ งามๆ แต่ว่ารุ่นนิ่ง อุ้ย น้อยกว่าของเจ้าอยู่ แต่รุ่นนั้นงามแฮง ติดตามครับผม มาแล้ว มาแล้ว อีกแล้วครับผม ใส่งามๆ ครับผม นี่ อุ้ย แต้มที่ 4 ที่ 5 แล้วครับผม ซ้อนสองเลยครับ ซ้อนสองครับผม อุ้ย ใส่งามๆ พี่น้องเอ้ย อุ้ย สุดยอดเลยป้า อุ้ย อ้วนแฮง อ้วนแฮง ติดตามครับผม ปลดก่อน ได้ยินทางหลังอีก ถืกอีกแล้ว ใส่งามๆ พี่น้องเอ้ย เอาอีกแล้วครับ หลังต่อหลังเลย อยู่บ่ลูก อยู่บ่ อยู่ลูกเลย อุ้ย ใส่สวยงาม อู้ หลุดจนได้ โอ้ อยู่ อยู่ นี่ อุ้ย หลุดเบ็ดพี่น้องเอ้ย ไล่คุบเอา ได้แล้วครับ เอา เอา ห่วย ห่วย โอ้ย จะแม่นโดดเด้เฮ้อ ติดตามครับผม ครับผม หลังนี่ เบิ่งตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใดครับ โอ้ย ใส่งามๆ พี่น้องเอ้ย สุดยอดครับผม โอ้ ขอหาแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่จะใส่งามๆ ครับผม ติดตามครับผม ครับผม หลังนี่ เบิ่งตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใดครับ โอ้ยใส่งามๆพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับผม โอ้ เข้าท่าแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่ใส่งามๆครับผม ติดตามครับผม พี่น้องเอ้ย อยู่บ่เนาะ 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 อยู่เด้อลูกเอ้ย อยู่บ่ โอ้ อยู่ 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 ใส่สวยๆครับพี่น้องเอ้ย มาแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ยามมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ ไป โอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย สุดยอด หมานแท้มื้อนี้ เลยครับผม เกือบทุกหลังพี่น้องเอ้ย มาถืกปองแฮงมื้อนี้ นี่ ใส่สวยๆครับผม ใส่สวยๆเลย ปลดก่อนครับผม ปลดก่อนครับ ของยาก ของยาก ของยากพี่น้อง นี่ สวยๆครับผม โอ้ย ขอปลดปลาก่อนครับผม นี่ครับผม ยามรอบ ยามกลับ ใส่แล้วก็ยามกลับมาครับผม
ยามกลับคือยามเบ็ด
ยามเบ็ดครับ <laughs> โอ้ย สุดยอดครับผม
จังกึ่งเลย คักกว่ามื้อคืนอีกเนาะ
จังซี่เนี่ยแหม เขาค่อยว่าใส่เบ็ดเนาะ เออ สำนัก มื้อคืนบ่แม่นใส่เบ็ดเด้ ไปนอนเฝ้าเบ็ด ติดตามครับผม เดี๋ยวกินข้าวแล้วเราจะไปยามอีกครับผม
พูนป้าหนีแล้ว
โอ้โห หัว หัว หัว
ไปครับผม รอบสอง
ไป ยามรอบสองก็มากินข้าวเนาะ
ครับ
มันตื่นเต้นอยู่ ปลากำลังกินเบ็ด เขาเลยยังอยาก
ไปครับผมพี่น้อง กล้องอยู่กับผมบัดนี้ รอบนี้ โอ้ ตัวงามครับผมพี่น้องเอ้ย อึ๊บ ถืกอยู่น้องแม่ง พี่น้องเอ้ย อึ๊บ พุ้น หลังทางหน้ากะตับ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 อีกละ เดี๋ยวขอปลดตัวนี้ก่อนครับ เอาอีกแล้ว คือเป็นตาของคักแต่ หลังนี่พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ ตัวใหญ่เติบอยู่ล่ะ นี่ล่ะ ดูก่อนว่ามันกินลึกบ่ โอเค เดี๋ยวขอปลดก่อนครับผมพี่น้อง มันกินบ่ลึก ไป ได้ยินเสียงดิ้นอยู่หั่นพี่น้องเอ้ย ว่าแต่เหยื่อแมงทำงาน โอ้ มีแต่หล่อนกับหล่อนครับผม อ่ะ เดี๋ยวใส่เพิ่น โอ้ นี่ หลังนี่พี่น้องเอ้ย นั่น นั่น โอ้ คือของคักแท้เนาะ อีพ่อข่อยเอ้ย กินลึกบ่เนาะ โอ้ ตัวงามครับผม โอเค กินลึกอยู่ ปลอดภัย โอ้ นี่ตัวงามครับผมพี่น้อง ปลาโซนนี่ โอ้ย จังกึ่งเลย ขอปลดครับผม นั่นแหละครับ แมงเราทำงานแล้วครับ ติดกระโปกปาก โอ้ย ย่านหลุดอยู่พี่น้องเอ้ย บักใหญ่เลย เดี๋ยวขอปลดก่อนครับผมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิหลุด โอ้ยหลุดจนได้ แต่กำท่าน อู้คุบท่านครับผมพี่น้อง เจอเหยื่อแม่งกับไฟจังกึ่งเลย ตัวใหญ่บ่ หน้ามันงามกี่เด
บ่งานคนแม่น แม่นบักกิโล
มันดิ้นหยวบ
กิโลบ่
เห็นหยวบเท่าเดียวแม่นโอ้นั่นโอ้บักงามหนึ่งเว้ย
โอ้ยอยู่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
โอ้
ใหญ่อยู่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เฮ้ยใหญ่รุดเด้โอ้ย
หลุดซะเลย
บักใหญ่เลย
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่นี่
โอเคเลย
งามแม่ง โอ้สุดยอด
นั่น อุ้ย จังกึ่งบ่
นี่มันมีแต่รุ่นนี้เนาะ
เห็นบ่โกกระโปงปากฟ้าพูดได้ไหม อุ้ยปลาของผมวันสิหลุด ดินนี่ใส่ โอ้ตัวนั้นละ มีซีรีอยู่ของผม มีตัวนี้ป่ะ โอ้ย คนหน่อย คนหน่อยก็ได้หน่อยเว้ย เอ้ารุดจ่อย มาเข็ง ผลงานรอบนี้ครับผมครึ่งของครับพี่น้อง ครึ่งของ อ่ะเดี๋ยวเอากระสังมาใส่ เดี๋ยวรอลุงแบ่ง
รอบสองครับผม
จังกึ่งอีกแล้ว
สุดยอดครับผม ติดตามรอบสามครับผม
โอเค เราใส่รสราชานำครับผมพี่น้องครับจักหน่อย แต่ว่าเราสิคั่วตำป่นเนาะมื้อนี้
ตำป่นตำป่นแจ่มพร้อมตำป่นน้ำแจ่มน้ำ
ครับ แกล้มอิหยังครับ
<coughs> แจ่มกับเขา
<laughs>
สองคนกลมๆพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้สองคนเนาะเรา
สองคนแขนเลย ถึงสิต้มปลาพี่น้องกับป่นจิหลีเนาะ
เฮ็ด ครับ คั่วตำป่นจิ้งหรีดครับผมพี่น้องครับ นี่
นั่นน่ะจิหลีใส่เบ็ดแหละครับ <laughs>
<laughs>
มันหลายมันหลายมันหลาย
ซื้อมาใส่เบ็ดนี่พี่น้องเอ้ย
มันหลาย
ฮะ
เสียใส่ตำป่นกินแรงน้ำแน่
<laughs>
กับต้มปลา
แต่เฮ็ด
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
เมนู หลายๆแบบแน่เนาะมันจั่งอันนี้เนาะ
คือก็ว่าแซ่บแล้วคันมีบักม่วงใส่แห้งสิแซ่บเลย
เนาะ
ตำใส่บักม่วง
ข้าวเฮาก็ได้สุกแล้วครับผมพี่น้องครับ นี
พอเนาะ
่ โอเค สุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะตำป่นทีนี้ เดี๋ยวจีหอมจีพริกกระเทียมก่อนครับ มื้อนี้เราก็กินข้าวอยู่ อันทงไฮ่ทงนาคือเก่าครับผมข้างทางนี่แหละครับ
กลางข้างเลี้ยวบ่หางแล้ว
เฮา กินกลางทางเลยมื้อนี้ บรรยากาศ
นอนกลางทางบ่
กลางคืน นอนในรถนะครับ <laughs> น้ำไหลครับผมน้ำไหลครับน้ำยังไหลอยู่โซนนี้
ว่าจะนอนกลางทาง
ปลาโซนนี้โตใหญ่ครับผม
ใส่ลงไป ปรุงไปเป็นเลย แซ่บ
เฮา ใส่อันนี้ไปก่อนเนาะค่อยปลาลงทีเดียวมันเอาปลาลงเนื้อสุกเดี๋ยวมาคนมันสิแตก ราชาชูรสใส่ลงไปครับผม
ชูรสใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหลายโอ้ใส่หน่อยแซ่บน้อยใส่หลายเบิดไว้
เฮาสิอันนี้ครับผมตัวนี้ หอมครับผมจีหอมจีกระเทียมเฮาสิตำป่นจิ้งหรีดครับผมแซ่บๆมื้อนี้
กินตัวใหญ่ๆแน่ๆ หาอยากเอาให้
ส้มธรรมชาติใส่ลงไปแล้วครับมดแดง มาที่ ตำป่นครับผม หัวหอมเผา กระเทียมเผาใส่ลงไปแล้วก็ใส่พริกป่น เผ็ดบ่ลุงแม่
เอาเผ็ดแน่จังหน่อย
เผ็ดแน่จังหน่อยเนาะ
เผ็ดเปรี้ย
เดี๋ยวตำพริกเสร็จเอาแมงลงไปครับผม
ไม่ได้มาเขามาหนึ่ง
ต้องขออนุญาตใส่มือครับผมพี่น้อง เอาไปจังหน่อยเนาะห้วยเขาเนาะ
ชิมเลยจังนะ แซ่บๆ
ใส่ลงไปแล้วแมง จิ้งหรีดครับผม <laughs> บนจิ้งหรีดแซ่บๆตัวนี้
กินแม่ใคร แซ่บครับ
เฮ็ดกินอยู่ทงอยู่ท่าเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บครับผม กินข้าวกับเกลือก็แซ่บลุงแบงว่า
เขาในดอกกระแสบ กันหิว
ลุงแบงขอต้มปลาหน่อยจังหน่อย
เอาเขาบ่
เอาข้าวนะ
จังหน่อยบอกเจ้าที่เพิ่นแน่
โอเค เดี๋ยวทีนี้เราสิไปป้งบอกเจ้าที่ครับผมพี่น้องครับ
สมรักษาอยู่นี่
ครับผม
กินข้าวนำลูกนำหลาน กินข้าวแลงกันพี่น้องตี 1 ตี 2
ตี 2แล้วครับผมพี่น้อง
มันคานนั่นสิล่ะ ปลามันถืกเบ็ด มันเลยหาวแน่ ข้าวบ่อยากบัด คันสิบ่กินก็บ่ไหวครับ มาต้มปลาฮ้อนๆ โอ้ แซ่บแฮง ป่นจิ้งหรีด หอม
โอ้ย จิ้งหรีดเนาะ
หอมมันนั่นเนาะ หอมผักแพวบ่
ผักแพวบ่
แซ่บอยู่
มาครับผมพี่น้อง โอ้ย
ส้มปุยอะ สุดยอด
แซ่บ กินอ่าง FC
โอ้ย แซ่บแฮง ต้มปลาค่อ นะ ป่นจิ้งหรีด มันเลย ป่นจิ้งหรีดก็ได้
ถึงบ่
ถึง บ่มียอด กินใบแก่มันเนี่ย ครับพี่น้องเอ้ย
เผ็ดบ่ป่น ครับ แซ่บครับ แซ่บแฮง หิวว่ะ เดี๋ยว
ผักหยกดิอ่ะ
ผักหยกก่อนแป๊บนึง ข้าวกินไปกินมาข้าว
ข้าวเดียว ข้าวเดียว
แก่ข้าวกันจังหน่อย
โอ้ โอ้โห กินปานนั้นกินมัน เอาซั่นบ่
มันบ่มีแก้วเด้
โอ้ เอาแบบนั้นกิน เอา
เอาบ่
บ่ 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 มันอยู่สบายแล้ว
ไอ้น้ำแกง เติมน้ำอีกวะ
บ่ พอ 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 พอ
นะครับผมพี่น้อง แก่ข้าวกัน
บ่เป็นกระใสเนาะ โอ้
โอ้
ข้อยว่าหวดเข้าโลด
ของแท้ ของแท้
หวดเข้าลงไปหยัง
<laughs> โอ้
ลงหม่องเดียวกัน
เนาะ จังได๋มันก็ลงหม่องเดียวกันเนาะ เอ๊ะ ถ้าพระวัดป่าเพิ่นฉันนี่ ฉันจังซี่บ่เนาะ
โอ้โห
อีกจักแก้ว
เนี่ยยาวเลย ครับ ครับ
แซ่บ
เอฟซีมันว่า ลุงแบงค์มันได้กินเหล้าเก่งมันว่า บ่กินเหล้าเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> แจ่วผักกะเดาครับ แซ่บไหม
ลำลามันกินข้าวแล้วมันต้องนอน ยามเบ็ดมาแล้วมันกินข้าว กินข้าวแล้วก็นอน ไปย่างต่อมันเมื่อยครับ
ฮึบ
โอ้ย โอ้ย ไปบ่ได้ บ่ได้
แข็งบ่
มันขัดขา มันขัดขา ตื่นขึ้นมาขัดขา โอ้ย
เช้าแล้วครับผมพี่น้องครับ ไป ยามเบ็ดกันครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้าเลยดีกว่าเนาะลุงแบงค์เนาะ
แม่นๆ ลุ้น ครับผม ตอนจบเกมเลย
ลุ้นตอนจบเลยดีกว่า
เพราะว่ามันสิสะ
ครับ เพราะว่ามันสิเคิกเวลา นี่ผลงานเช้านี้ครับผมพี่น้อง โอเคอยู่ดอก นี่ของลุงแบงค์เช้านี้ครับ ได้ละ